กับสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักลงทุนในสินทรัพย์ CRYPTOCURRENCY ในคลิป Video นี้กลับมากันอีกแล้วครับ กับการแนะนำเกม NFT ที่เพิ่งออกมาใหม่นะครับ ซึ่งเกมเกมนี้เนี่ยเป็นเกม NFT แนว RPG นะครับ ซึ่งเขาได้เปิดให้ทำการ Whitelist IDO กับทางเว็บไซต์เกมของเขาเนี่ยได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับสำหรับการสมัครเพื่อ Whitelist ครั้งนี้เนี่ยจะทำยังไง เดี๋ยวตามผมไปดูเลยครับ เกม NFT ที่ผมเอามาพูดถึงในวันนี้นะครับ มีชื่อว่า StepHero นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ ว่าเกมเกมนี้เนี่ยเพิ่งเปิดให้ทำการ Register เพื่อ Whitelist IDO ได้เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานี้นะครับ เกมเกมนี้เนี่ยเขาจะเป็น NFT Fantasy Theme ในรูปแบบของ RPG เกมนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะอยู่บนทั้ง chain ของ BSC หรือ Binance Smart Chain แล้วก็ chain ของ Polygon นะครับต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่าหน้าตาตัวเว็บไซต์ของเกม StepHero เนี่ยเขาก็มีกราฟิกที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว ซึ่งตัวเกมเกมนี้นะครับก็มีระบบ NFT Gaming เหมือนกับเกมหลายๆเกมก่อนหน้านี้นะครับ แต่สิ่งที่เกมเกมนี้แตกต่างเนี่ยนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเขามีระบบ gameplay ที่เป็นวิดีโอปล่อยออกมาให้เราดูตัวอย่างเกมในเบื้องต้นแล้ว เพราะฉะนั้นจุดนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ตัวโปรเจกต์ของเกมเกมนี้เนี่ยมีความน่าเชื่อถือเพิ่มมากขึ้นนะครับ มากกว่าเกมหลายๆเกมที่ปล่อยออกมาในช่วงก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยวเราลองไล่ดูภาพรวมของโฮมเพจหน้าเว็บไซต์ของ StepHero ก่อนเลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังมีเอ่อ Marketplace ที่เขาบอกว่าเป็นการ Cross Chain NFT Platform นะครับผม ซึ่งตัว StepHero NFT Marketplace เนี่ยนะครับ เขาบอกว่ามันก็คือที่ที่เราสามารถสร้างหรือว่าซื้อขาย NFT Digital Content เนี่ยได้ด้วย นอกจากนี้นะครับ เรายังสามารถทำการประมูล NFT แล้วก็เรายังสามารถประมูลงาน NFT รวมถึงได้รับค่าคอมมิชชั่นจาก Affiliate Program ด้วย ซึ่ง Affiliate Program เนี่ย เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าแพลตฟอร์มหลายๆแพลตฟอร์มในปัจจุบันเนี่ยก็นำเอาระบบการโฆษณาหรือว่าการขายแบบเนี้ยเอามาใช้ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มช้อปปิ้งดังๆ อย่าง Shopee หรือว่า Lazada เนี่ยล้วนแล้วแต่มีระบบ Affiliate ด้วยกันทั้งนั้นใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นอีกจุดเด่นหนึ่งที่ทำให้ Marketplace ของ StepHero เนี่ยอาจจะได้รับความนิยมในอนาคตก็ได้ เนื่องจากมีช่องทางในการทำรายได้เนี่ยหลายช่องทางนะครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องขอแนะนำเกี่ยวกับเว็บไซต์และโปรเจกต์ของ StepHero ก่อนนะครับ และนี่ครับก็เป็นตัวอย่างอ่า Hero Collection ที่เป็น Character Card เนี่ยนะครับเขาก็มีตัวอย่างทำออกมาให้เราได้ดูตรงนี้ด้วยอ่ะพอเลื่อนลงมาเรื่อยๆ ซึ่งด้านล่างเนี่ยเขาก็มีอ่า roadmap คร่าวๆออกมาให้เราดูด้วยนะครับ โดยแบ่งเป็น quarter เพื่อนๆก็มาหาอ่านข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติมได้เองนะครับอ่ะเกี่ยวกับทีม พอมาดูข้อมูลในทีมของเขาเนี่ย คงเดาไม่ยากเลยครับว่าทีม Developer ของ StepHero Project นะครับ น่าจะเป็นทีมของชาวเวียดนาม ถ้าให้เดานะครับผม เพราะว่าดูจากชื่อนามสกุลเนี่ยก็ไม่น่าเดายากนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าอาพอบอกว่าเป็น Developer ชาวเวียดนามเนี่ยทำให้ผมนึกถึงเกมก่อนหน้านี้อีกหนึ่งเกมขึ้นมานะครับ ซึ่งคงไม่ต้องบอกนะครับว่าเป็นเกมอะไร แต่ว่าณตรงนี้เนี่ยผมก็จะไม่เอามาเปรียบเทียบกันนะครับ เนื่องจากว่าแต่ละทีมเขาก็มีที่มาที่ไปที่ไม่เหมือนกันเนาะ ซึ่งณที่นี้เราก็จะไม่เอาข้อมูลตรงนี้มาเปรียบเทียบกันนะครับ พอเลื่อนลงมาอีกเนี่ยเขาก็ยังมีพูดถึงเกี่ยวกับ advisor หรือว่าที่ปรึกษาของทีมเขานะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ดูจากชื่อก็น่าจะเป็นชาวเวียดนามนะครับผมอ่าแต่มีท่านสุดท้ายนี่ที่อาอาจจะไม่ใช่ชาวเวียดนามนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจนะ แต่เท่าที่ดูภาพรวมคร่าวๆเนี่ยก็ดูน่าเชื่อถือดีนะครับ รวมถึงการที่เขาให้ข้อมูลเกี่ยวกับ partner ซึ่งดูแล้วเนี่ย partner เขามีค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย โดยที่ partner ของเขาบางเจ้าเนี่ยก็เป็นที่รู้จักดีอยู่แล้วด้วยนะครับ มี partner ที่เป็นบริษัทหรือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่พอมีชื่อเสียงอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราลองเข้าไปเช็คในตัวของ white paper ของเขาดูแล้วกัน ว่าข้อมูลที่เขาให้ไว้เนี่ยมันจะตรงกันไหมหรือว่าน่าเชื่อถือขนาดไหนนะครับอ่ะพอเข้ามาที่หน้า white paper ของเขานะครับของ StepHero RPG Game ผมว่าข้อมูลโดยรวมเขาเนี่ยก็มีข้อมูลที่ค่อนข้างละเอียดครบถ้วนนะ มี introduction เกี่ยวกับเกม ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาของ character ภายในเกมอะไรแบบนี้นะครับ ตัวอย่าง map ก็คือตัวโปรเจกต์เนี้ยเขาก็น่าจะทำตัวเกมออกมาแล้วแหละ ไม่ใช่เป็นโปรเจกต์ปากเปล่านะครับ ดูแล้วก็พอมีความน่าเชื่อถือเกี่ยวกับตัวเกมพอสมควร แล้วก็มี part ที่เขาพูดถึง เอ็น เอฟ ที Marketplace นะครับ ที่เราได้พูดถึงกันไปเมื่อกี้นี้นะครับ ในหน้าเว็บไซต์ของเขาอ่ะส่วนข้อมูลรายละเอียดเนี่ยผมก็จะขอข้ามๆไปนะครับ เพราะว่าผมก็ขี้เกียจอ่าน แล้วก็มีพูดถึงเกี่ยวกับ Hero Collection Hero Collectible เนี่ยนะครับ หรือก็คือตัวการ์ด Hero ที่เราพูดถึงกันไปเมื่อกี้เนาะอ่ะงั้นเดี๋ยวข้ามมาพูดถึงระบบเหรียญกันบ้าง ในระบบเหรียญเนี่ย ชื่อเหรียญที่เขาจะใช้เขาจะใช้ชื่อว่า Hero Token นะครับ โดย symbol เนี่ยจะเป็น symbol ที่ชื่อว่า Hero อยู่ในระบบ Network ของ Binance Smart Chain และ Polygon นะครับ เหมือนที่เขาพูดเอาไว้ในหน้าเว็บไซต์เลย โดยที่หน่วยทศนิยมเขาตั้งมาที่ สิบแปด แล้วก็ Total Supply เนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง ล้านเหรียญ Hero Token นะครับ โดยเขาบอกว่า use case ของเขาเนี่ย Hero Token เนี่ยจะเอามาใช้ทำการ Farming ได้ด้วยนะครับ ก็คือเหรียญ Hero Token อ่ะจะสามารถเอามาใช้ในการ Farming Point แล้วก็เอามาใช้ในการทำธุรกรรมบนเว็บไซต์ของ Hero เอ็น เอฟ ที Marketplace นะครับ และเขาก็ยังบอกเอาไว้คร่าวๆเนี่ยว่าในอนาคต StepHero Ecosystem เนี่ยจะอัปเดตให้มีการนำเหรียญเนี้ยมาใช้งานได้เพิ่มขึ้นนอกเหนือจากนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ไม่รู้เชื่อได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ก็เป็นสิ่งที่เขาพูดเอาไว้ใน White Paper นะครับผม ส่วน Token Allocation เนี่ย อย่างที่เขาได้บอกไปก่อนหน้านี้ครับ ก็คือ Total Hero Token เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านเหรียญโทเค็นโดยแบ่งสัดส่วนเนี่ยตาม donut graph ตรงนี้เลยครับ ไม่รู้นะ อันนี้ต้องเรียกเป็น pie graph หรือ donut graph เพราะว่ามันมีรูตรงกลาง ซึ่งสัดส่วนเนี่ยเท่าที่ดูแล้ว Development เนี่ยน่าจะเป็นสัดส่วนของ Developer หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ แล้วก็ Marketing เนี่ยก็คือการทำการตลาดใช่ไหม ในสัดส่วนต่อมาเนี่ยเขาพูดถึง Game Incentive ซึ่งไอ Incentive เนี่ยมันหมายถึงสิ่งจูงใจสิ่งเย้ายวนอะไรอย่างเงี้ยป่ะ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่า Game Incentive เนี่ยเขาหมายถึงสัดส่วนของอะไร แล้วก็ Liquidity ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับสภาพคล่องนะครับ แล้วก็จะมีแบ่งไปให้ Advisor เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือทีมที่ปรึกษาเมื่อกี้นะ แล้วก็ยังมีแบ่งไปให้ทีม ทีมนี่ก็น่าจะหมายถึงทีมคนก่อตั้งอะไรพวกเนี้ย สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะมีแบ่งซอยย่อยเนี่ยมาเป็น Public Sale Private Sale หนึ่ง Private Sale สอง ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่าทำไมเขาถึงมีแบ่ง Private Sale ถึง สอง ครั้ง อันนี้ต้องไปดู roadmap เขาอีกที แล้วก็มี Seed Sale ซึ่งดูแล้วรวมๆแล้วอ่ะ เหมือนกับว่าเขาจะแบ่งสัดส่วนมาให้กับผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างน้อยเลยนะในการเริ่มต้น สัดส่วนใหญ่ๆเนี่ยจะไปอยู่กับ part ของ Marketing แล้วก็ Liquidity รวมถึง Game Incentive เนี่ยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าการกระจายโทเค็นแบบนี้อ่ามันมันมันดีหรือไม่ดียังไง ถ้าใครมีความรู้ก็สามารถมาช่วยผมอธิบายเพิ่มเติมได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ อ๋อ ส่วนในด้านล่างเนี่ยเขาก็มี table ที่เอาไว้อธิบายตัว pie graph ด้านบนเนี่ยนะครับ ซึ่งจะมีการบอกเกี่ยวกับการล็อกเหรียญของทีมและ Advisor อยู่เนี่ยว่าในทีมเขาจะถูกล็อกไว้ที่ประมาณ หนึ่ง ปีหรือว่า สิบสอง เดือนนะครับ โดยที่เหรียญเนี่ยจะมีการถูกกระจายออกมาให้เขาเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ทุกๆเดือนอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนของ Advisor เนี่ยจะอยู่ที่ครึ่งปีหรือว่า หก เดือนที่จะถูกล็อกไว้ แต่ว่าข้อมูลตรงนี้เราก็ต้องไปเช็คอีกทีนะครับว่าเขาล็อกจริงไหมหรืออะไรยังไงนะครับ อ่ะข้ามไป อันนี้ก็เป็นรูปร่างหน้าตาของทีมเขานะครับ ดูเหมือนว่าทีมของ StepHero เนี่ยจะมีคนดังเยอะแยะเลยนะครับ มีกูรูลินด้วยเนี่ย ดูแล้วน่าจะรวม All Star คนดังเลยนะครับ เป็นทีม Developer ที่ดูดีเลยทีเดียว รวม All Star เลย นี้ก็ไม่น่ากลัวแล้วครับ มีกูรูลินด้วย ล้อเล่นนะครับ มันเป็นภาพกราฟิกตัวการ์ตูนที่เขาน่าจะเอามาใช้ล้อเลียนมั้ง ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องใช้ภาพเป็นตัวการ์ตูนอะไรพวกเนี้ย อ่า แล้วเขาก็มีบอกว่า ซี อี โอ ชื่ออะไรเป็นใคร ตำแหน่งต่างๆเนี่ยมีใครอะไรยังไงบ้าง เขาก็ได้อ้างไว้ว่าตัว ซี อี โอ ของเขาเนี่ยที่ชื่อกาเบรียลวูเนี่ยนะครับ มีประสบการณ์ในการทำงานเกี่ยวกับ e-commerce เนี่ยมามากกว่า สิบ ปีนะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็เป็นข้อมูลที่สร้างความน่าเชื่อถือแหละครับ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงไง ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ก็ลองไปไล่เช็คประวัติตามชื่อบุคคลแต่ละบุคคลตรงนี้ดูเอานะครับ ว่ามันใช่จริงเปล่า อ่ะมาดู Advisor บ้าง ทีม Advisor ก็หล่อเหลาเอาการครับ เป็นสี่หนุ่มที่ค่อนข้างดูดีครับ พอเลื่อนลงมาดูก็เขาก็จะบอกเกี่ยวกับประวัติการทำงานประวัติเกี่ยวกับ Advisor แต่ละคนเนี่ย ซึ่งตรงนี้ก็ดีครับ มีข้อมูลค่อนข้างละเอียดครบถ้วนดีนะ ผมชอบ whitelist ที่เขาให้ข้อมูลมาละเอียดแบบนี้นะ เนื่องจากว่าบางโปรเจกต์เนี่ย ผมเห็น whitelist ของเขาแล้วคือรู้สึกว่ามันเหมือนแบบเป็นกระดาษรายงานของเด็กมัธยมอะไรเงี้ย มันดูแบบไม่มีข้อมูลอะไรที่เราเอามาใช้อ้างอิง หรือว่าเอามาใช้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวโปรเจกต์ของเขา ในเชิงลึกได้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้เขาก็พยายามใส่ข้อมูลมาค่อนข้างครบถ้วนนะครับ ผมคิดว่านอกจากนี้เขาก็มีพูดถึง partner แล้วก็พูดถึงระบบ Technical Architecture ของเขาเนี่ยนะครับ ก็มีไดอะแกรมอธิบายอยู่ เพื่อนๆก็มาศึกษาเอาเองนะครับ อันเนี้ย อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมขอกลับมาดูที่ตัว partner อีกสักนิดนึง ตัว partner ที่เขาเอามาโชว์ไว้จริงๆใน White Paper เนี่ยจะมีอยู่สองเจ้าด้วยกันนะครับ ก็คือมี ไอ เอส ที Lab ที่เป็น Investor แล้วก็ Strategic Partner นะครับ แล้วก็มี Strategic Partner เนี่ยอีกเจ้าหนึ่งก็คือ Type วันเนี่ยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูที่ตัวเว็บไซต์ของสองอันนี้นะครับ ว่าเป็นไงบ้าง อ้าว รู้สึกว่าลิงก์เขาจะใช้ไม่ได้ อันนี้เป็นลิงก์อะไรก็ไม่รู้ใช้ไม่ได้นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไป search หาเอง อันนี้คือหน้าตาเว็บไซต์ของ ไอ เอส ที Lab นะครับผม ก็ตัว StepHero ก็เป็นเกมที่เป็นหนึ่งใน partner ของเขาจริงๆนะครับ เพราะเขาก็ได้ขึ้นไว้ที่หน้าเว็บไซต์ของเขาด้วยเหมือนกัน ซึ่งเขาก็มีเกมที่อยู่ในระบบของเขาเนี่ยอยู่หลายเกม อย่างเช่นเกมเอ่อ Cabby Arena แล้วก็เกม แล้วก็เกม Tara Land อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ซึ่งตัวเว็บไซต์นี้ก็ดูเขาจะมี partner ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย อ่ะ ถ้างั้นเราลองดูตัวเกมของเขาอีกสักสองตัว อ่ะ ถ้างั้นเราลองดูตัวเกมโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับ ไอ เอส ที Lab อีกสองตัวที่เหลือนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง ซึ่งตัวเกม Cabby Arena เนี่ยเหมือนจะมีการแจก AirDrop ไปแล้วด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปร่างหน้าตาคร่าวๆของ Cabby Arena นะ ผมขอข้ามๆไปหน่อยแล้วกัน ผมขอข้ามๆผมขอข้ามๆไปเลยแล้วกัน ส่วนอันนี้ก็เป็นของอ่า Tara Land หรือเปล่า น่าจะ น่าจะเป็นตัวทีมอ๋อ Fara Land นะครับ ชื่อเว็บไซต์ก็คือ Fara Land อันนี้ก็อยู่บน บี เอส ซี เหมือนกัน ซึ่งแต่ละตัวก็ดูแล้วเหมือนเขาจะมี partner หรือว่ามีเป็นอ่าเป็นเครือๆกลุ่มๆเดียวกันนะครับ ส่วนตัวเว็บไซต์ของ Type วันเนี่ยก็เป็นเว็บไซต์ที่มีอยู่จริงนะครับ ผมก็ได้ลองเข้ามาเช็คกับตัวเว็บไซต์ของเขาแล้วเขาก็มีเหรียญที่ให้ทำการ swap บน PancakeSwap แล้วก็ Uniswap ได้นะครับอ่าเนี่ยเขาก็เหมือนเป็นเครือๆเดียวกับ ไอ ที Lab เหมือนกัน แล้วก็เหมือนจะมี partner เป็น KuCoin Lab ด้วยนะครับผมอ่ะพอลงมาดูที่ด้านล่างเนี่ยกราฟิกเขาก็ดูสวยงามดีนะ นี่แต่ผมสนใจตรงนี้เขา มีภาพของทีมงานเนี่ยที่เปิดเผยตัวตนชัดเจนดี อันเนี้ยดูน่าเชื่อถือมากเลยนะสำหรับผมเนี่ย คือมีเว็บไซต์ให้เข้าไปลิงก์กดอ่านดูตัวตนได้ด้วยนะครับ ว่าคนคนนี้มีอยู่จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ลองกดไปดูสักคนหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสำหรับผมผมผมว่ามันก็ดูมีความน่าเชื่อถือระดับหนึ่งเลยนะครับ ในการสร้างโปรไฟล์แล้วก็ใช้รูปของ Leadership Team มีการแบ่งหมวดชัดเจนอะไรแบบนี้ดูรวมๆก็ดูน่าเชื่อถือดีนะครับสำหรับ partner ของ StepHero Project เนี่ย ผมว่าเราก็รู้จักกับ background แล้วก็ประวัติรวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับ StepHero พอสมควรแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปขั้นตอนที่จะสมัคร Whitelist IDO กับเว็บไซต์ของ StepHero กันเลยดีกว่า โดยการที่เราจะเริ่มต้นสมัคร Whitelist ให้เพื่อนๆกดเข้ามาที่ลิงก์ด้านล่างคลิปของผมได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเข้ามาที่หน้าต่างของการสมัครแบบนี้นะครับผม ก็ให้เพื่อนๆตามๆผมได้เลย โดยให้เรามากดที่ปุ่มคำว่า sign up เนี่ยนะครับ สีส้มๆ หลังจากนั้นเนี่ยก็กรอกอีเมล password ในการสมัครเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่เรากรอกอีเมลเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เราทำการ connect wallet ของเราครับ ถ้าเราใช้ MetaMask เนี่ย ก็ให้เราทำการ connect ที่ปุ่มสีส้มด้านบนเนี่ยกับเว็บไซต์ของ StepHero ได้เลยครับ ก็ให้กดเข้าไปเลย อ่าหลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่ connect wallet เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาจะขึ้นโชว์ว่าเลข wallet เราคือเลขนี้ใช่ไหม แล้วให้เราทำการกด verify wallet ให้เรียบร้อยครับ โอเคครับ หลังจากที่เรากด connect ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ในขั้นตอนต่อมานะครับ เขาจะมีขึ้นแจ้งเตือนว่าอีเมลกับ wallet address ของเราเนี่ยทำการสมัครเรียบร้อยแล้ว เราได้มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ เขาบอกประมาณนี้ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำตาม step เขาเป็นขั้นตอนหลังจากนี้ทั้งหมดเลยนะครับ โดยขั้นตอนในการทำทั้งหมดเนี่ยเราจะสามารถทำตาม บอทของเขาได้เลย โดยก่อนที่จะไป follow ทำตามขั้นตอนได้เนี่ยเราจำเป็นต้องมี Telegram ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีเนี่ยจำเป็นต้องดาวน์โหลดแล้วก็สมัครให้เรียบร้อยก่อนนะครับ หลังจากนั้นให้ทำตามผมจากขั้นตอนต่อไปนี้ได้เลยครับ ก็คือกดคลิกเข้าไปที่ลิงก์ The Solver Bot เนี่ยครับ พอกดเข้าไปปุ๊บ เขาก็จะพาเรามาที่หน้าต่างของ Telegram โดยคำสั่งแรกเนี่ยให้เราพิมพ์คำว่า tap start เนี่ยเข้าไปครับ หรือว่าบางท่านเนี่ยพอเข้ามาที่ตัวโปรแกรมแล้ว คำสั่งนี้อาจจะถูกพิมพ์ไปในอัตโนมัติเลยนะครับ ในขั้นตอนต่อมาครับ หลังจากบอทได้กล่าวต้อนรับเราแล้วเนี่ย ก็ให้เราทำการป้อนคำสั่งคำว่าทับ whitelist เนี่ยเข้าไปครับใน step ขั้นตอนหลังจากนี้ก็คือให้เราทำตามตัวบอทเขาทุกขั้นตอนเลยนะครับ โดยที่ step ที่หนึ่งเนี่ยบอทเขาจะให้เราทำการกรอกอีเมลที่เราใช้ในการทำการสมัครไปบนเว็บไซต์ของ StepHero เมื่อกี้นะครับ ก็ให้เรากรอกเข้าไปให้เรียบร้อย หลังจากกรอกไปเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะมีข้อมูลยืนยันขึ้นมาให้เรานะครับ อ่าต่อไปก็คือ step ที่สอง ใน step ที่สองเนี่ยเขาก็จะมี กลุ่ม ของ Telegram เนี่ยขึ้นมาให้เรากดจอย แล้วกดจอยไปเรื่อยๆครับตามเขาเลย step ที่สอง step ที่สาม step ที่สี่ รวมถึง step ที่ห้าเนี่ยเราก็กดจอยเขาทุกอย่างเลยนะครับ ใน Telegram ที่เราที่เขาขึ้นมาให้เรากดเข้าร่วมนะครับผม ส่วนต่อไปนะครับใน step ที่หกเนี่ย เขาจะให้เราไป follow ตัว Twitter Account ของเขานะครับ โดยจะมีอยู่สอง Account ก็คือ Account ของ StepHero แล้วก็ Account ของ Launch Zone เราก็สามารถเข้าไปที่ลิงก์ตรงที่บอทมันส่งมาให้เราเนี่ยเข้าไปได้เลยนะครับ พอเข้าไปเสร็จก็ไปกด follow ให้เรียบร้อยทั้งสองตัวนะครับ หลังจากนั้นหลังจากที่เรา follow เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาก็จะถามหา Twitter Profile Link เราก็ให้เราก๊อปตัว Profile Link เราเนี่ยมานะครับ ก็คือก๊อปหน้าตัว ยู อาร์ แอล ของ Profile Twitter เราเนี่ยมาทั้งหมดเลย แล้วก็เอามาโพสต์ให้กับบอทใน Telegram เนี่ยนะครับ พอเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะข้ามต่อไปเป็น step ที่เจ็ด ใน step ที่เจ็ดเนี่ยอาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ ก็คือ เขาจะให้เราโอนเงินไปหาเขาครับ โดยเงินที่ต้องโอนไปเนี่ยอยู่ที่จำนวนประมาณ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดเก้าสามห้า อะไรสักอย่างนะครับ คือเราสามารถก๊อปไปตอนโอนได้เลย แต่ว่าเหรียญที่จะโอนไปเนี่ยต้องเป็นเหรียญ แอล แซด นะครับ ซึ่งราคาที่โอนไปเนี่ยมันตกอยู่ไม่กี่บาทนะครับ ประมาณผมก็จำไม่ได้นะ ตอนผมโอนไปมันตกประมาณ สิบ บาทหรือเปล่าประมาณเนี้ยครับ ผมก็ไม่แน่ใจ สิบ บาทหรือว่าไม่ถึง สิบ บาทเนี่ยแหละ เพราะว่าอันนี้ต้องดูราคาเหรียญ แอล แซด ปัจจุบันด้วยว่าตอนนี้ราคาเหรียญมันเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเอาเป็นว่าราคาเหรียญมันไม่ได้แพงอะครับ และยิ่งในจำนวนที่มันถูกเนี้ย ก็คือมันมันตกไม่กี่บาทเองครับ อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการ swap เหรียญไปเป็นเหรียญ แอล แซด แล้วกันนะครับ ก็คือขั้นตอนในการ swap เหรียญเนี่ย เราจำเป็นต้องมี MetaMask แล้วก็มีเหรียญอ่าเหรียญอะไรก็ได้ครับ ที่จะเอามาใช้ในการทำการ swap แต่ซึ่งยังไงเนี่ยเราต้องมีค่าในการทำธุรกรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องมีเหรียญ บี เอ็น บี ติดกระเป๋าไว้สักนิดนึงนะครับ ซึ่งราคาเหรียญเนี่ยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง บี เอ็น บี เนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณ สิบ บาท ในราคาเหรียญ บี เอ็น บี ที่เทียบเป็นเงินบาทในราคาประมาณ สิบ บาทเนี่ยเราจะได้เหรียญ แอล แซด อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุด หนึ่งสามแปดห้าเก้า อะไรประมาณนี้ครับ พอเรามาเทียบกับราคาที่เขาให้เราโอนเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งสาม เนี่ยคือประมาณ สิบ บาทใช่ไหมครับ แต่จำนวนที่เขาให้เราโอนไปเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณไม่ถึง หนึ่ง บาทนะครับ ประมาณประมาณสตางค์หนึ่ง ประมาณ หนึ่ง สลึงอะ ประมาณหนึ่ง ประมาณ หนึ่ง สตางค์ ถ้าเทียบเป็นเงินบาทนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ด แอล แซด เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง สตางค์ได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับ ตรงนี้มันไม่ใช่เงินที่เยอะนะครับในการโอนไป โอเค หลังจากนั้นก็ให้เราทำการ swap เหรียญเนี่ยเข้าไปครับ แล้วก็จ่ายค่าธุรกรรมใน MetaMask ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้รับเหรียญมา ซึ่งก็คือเหรียญ แอล แซด ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดเนี่ยไม่รู้ว่าวิธี add เหรียญเนี่ยเป็น ถ้าเพื่อนๆท่านใดเนี่ยไม่รู้ว่าวิธี add เหรียญทำยังไงเนี่ย ผมเคยทำคลิปสอนแล้วนะครับว่าการ add เหรียญโทเค็นเข้ามาให้โชว์อยู่บน MetaMask เนี่ยทำยังไงนะครับ ส่วนเรื่อง token address ของเหรียญ แอล แซด เนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งตัว contract address เอาไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ เพื่อนๆก็ copy เอามาเพิ่มโทเค็นตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเคครับ แล้วเราก็กลับมาที่หน้าต่างของ Telegram หลังจากที่เรามีเงินเข้ากระเป๋าเป็นเหรียญ แอล แซด ที่เรียบร้อยแล้ว add เหรียญโทเค็นเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เราทำการมาก๊อปตัว whitelist verification wallet เนี่ยนะครับ copy มันมา copy มาเพื่อให้เราทำการทำธุรกรรมครับ ให้เรากลับมาที่เว็บเบราว์เซอร์ของเรานะครับ แล้วก็ไปที่ MetaMask เนี่ย หลังจากนั้นก็กดทำการธุรกรรมครับ โดยกดที่ปุ่มคำว่าส่ง แล้วก็ paste เลข wallet ที่เรา copy มานะครับ ลงไป หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เราเลือกเหรียญครับ เหรียญที่เราต้องการโอนก็คือเหรียญ แอล แซด เมื่อกี้นะครับ อ่า ก็ให้เรากดเลือกเข้าไป หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องใส่จำนวนเหรียญ แอล แซด ที่เราต้องการจะโอนนะครับ ก็คือให้เรากลับไปที่ Telegram อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปก๊อปตัวเลขจำนวนเหรียญเนี่ยมา หลังจากนั้นก็กลับมาที่ MetaMask ครับ แล้วก็ paste เลขเหรียญเนี่ยลงไป มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เรากดถัดไป แล้วก็กดยืนยันในการทำธุรกรรมครั้งนี้ให้เรียบร้อย แค่นี้ก็โอนเหรียญเสร็จแล้วครับ พอเราโอนเหรียญเสร็จแล้วเนี่ย ใน step ต่อมานะครับ ก็คือ final step หรือว่า step สุดท้ายแล้วครับ ให้เราไปทำการ copy transaction hash เนี่ย ก็จะเป็นการจบในการ register whitelist ครั้งนี้นะครับ โดยวิธีการหาตัว transaction hash เนี่ยทำยังไง ก็ให้เรากลับมาที่ MetaMask อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ไปดูที่หน้า activity บน MetaMask ของเรา แล้วก็หาธุรกรรมที่เราส่งเหรียญ แอล แซด ไปเมื่อกี้ครับ แล้วก็คลิกเข้าไป หลังจากนั้นเนี่ยมันจะขึ้นหน้ารายละเอียดขึ้นมาแบบนี้ครับ หน้า detail แบบนี้ ก็ให้เรากด copy transaction ไอ ดี ตรงนี้มาได้เลยครับปึ๊บ พอเรากดมาแล้วก็ให้เรากลับมาที่ Telegram อีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เราเพสใส่ไปในด้านล่างเนี่ยแล้วกด enter ส่งเข้าไปครับ มันก็จะเป็นเลขในการทำธุรกรรมของเราโชว์ขึ้นมาตรงนี้ หลังจากนั้นตัวบอทก็จะส่งมาว่า อ่า whitelist registration เนี่ย complete ละ แล้วก็แค่เพียงเท่านี้ครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับการสมัคร whitelist IDO กับ NFT RPG Game ที่มีชื่อว่า StepHero นะครับ เหนื่อยมากหลายขั้นตอนมากสำหรับวิธีการสมัคร whitelist IDO ของเกมเกมนี้นะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ บนช่องของ Crypto Dude ครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีเกมอะไรอัปเดตใหม่ๆ ผมจะเอามาอัปเดตให้ฟังในคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมคงต้องขอตัวก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ